การที่ผู้พูด ได้มาอาศัยอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หรือ หลวงพ่อ พระศรีวิสุทธิโมลีหรือหลวงพ่อเจ้าคุณชุบ ในวันหนึ่ง ทางผู้พูดเอง ได้นำพาบุคคล ที่รู้จัก ที่เขา อยากจะลองมาศึกษา อยากจะลองมา ดูชีวิตของพระว่าพระอยู่ยังไง และตัวเองเป็นฆราวาสจะนำเอาวิถีของพระ ไปใช้กับชีวิตของตนอย่างไรบ้าง แต่ด้วยความที่มาในตอนบ่ายแล้ว ก็เลยได้นำเข้าที่พักไปก่อน ในวันรุ่งขึ้น ก็เลยได้นำ โยมผู้นั้น ได้เข้ามากราบหลวงพ่อ ในวันนั้น หลวงพ่อ ท่านมีอาการเป็นไข้หวัด เนื่องจากอากาศแปรปรวนอย่างมากในตอนนั้น อากาศหนาวจัดมาก ทำให้ ท่านได้มีการเจ็บป่วยไม่สบาย แต่กระนั้นก็ตาม ท่านก็ยังได้พยายาม ประคอง ตัวของท่านขึ้นมา เพื่อได้ ทำ ปฏิสันถาน ให้การต้อนรับ ในพาโยมท่านนั้นได้เข้ามากราบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านไม่สบายหนักท่านก็ให้คติ เป็น วลีหรือเป็นประโยคสั้นๆไว้ว่า การที่ คนเรา คิดง่ายๆทำอะไรง่ายๆมันจะนำ ความเดือดร้อน มาสู่ ตัวเราเอง แล้วก็นำความเดือดร้อนมาสู่ บุคคลนั้นเป็นที่รักของเรา ท่านให้คำพูดไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็บอกให้ไป เอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์กันดู เพื่อให้เกิดความคิดเอาเอง แล้วท่านก็ บอกว่าไปเถอะ แล้วท่านก็จะได้ฉันยาและได้พักผ่อน เมื่อได้ กราบลาหลวงพ่อแล้วก็ออกมาแล้ว โยมท่านนั้น ก็ได้มาคิด แล้วก็บอกว่า ผม เป็นคนคิดง่ายๆเหรอครับ ผมทำอะไรง่ายๆเหรอครับ แล้วมัน จะทำให้ตัวผมเดือดร้อนยังไง ก็เลยนั่งนึกทบทวน ในคำพูดของหลวงพ่อ คำของหลวงพ่อนั้น บางทีอาจจะมีความหมายที่ซ่อนอยู่ เพราะคนยุคก่อน ในการพูดนั้น การคิดง่ายๆ นั้นหมายถึง การด่วนสรุป การคิดทำ พูดอะไรก็ตามที่ไม่รอบคอบ ก็จะเกิดผลเสียได้ การทำง่ายๆ เพราะนั้นท่านพูดนั้นก็หมายถึง กระทำการอะไร ที่ขาดสติ ขาดความรอบคอบ ไม่พินิจพิจารณาให้ดี ขาดภูมิปัญญาในการ คิดวิเคราะห์แยกแยะเหตุผล อันนี้ก็จะนำความทุกข์มาสู่ ตนเองและความทุกข์มาสู่บุคคลที่เรารักได้ จึงได้อธิบาย กับโยมท่านนั้นไว้แบบนี้ แต่กระนั้นก็ตาม ในยามนั้นบุคคลเหมือนโดนตำหนิ ก็เลยรู้สึกขัดข้องใจ รู้สึกไม่พอใจ ก็ทำให้ ไม่เข้าใจในเรื่องราวที่ท่านได้อบรมตักเตือนนั้นไป อยู่ด้วยกันด้วยความงุนงง อยู่ด้วยกันด้วยความขุ่นข้องใจ ก็เลยปล่อยให้โยมท่านนั้นค่อยๆคิดไป ส่วนตัวผู้พูดเอง ก็นำเอาประโยคอันนั้นที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้สอนนั้น นำมาคิดนำมาวิเคราะห์ด้วยกำลังของภูมิปัญญาตัวเองเท่าที่มีอยู่ เพื่อคิดว่าเพื่อนำมาใช้เป็นประโยชน์กับตนเองได้ และนำประโยชน์อันนี้ไปถ่ายทอดกับบุคคลอื่น ทำให้เราคิดย้อนไปว่า ไม่ว่าเราจะคิดจะพูด หรือจะทำอะไรก็ตาม ควรกระทำด้วยความระมัดระวัง ควรกระทำด้วยการรอบคอบ เป็นไปตาม สิ่งที่ นักปราชญ์ท่านเคยคิดกันก็คือ ทำไปตามเหตุตามผล ตามความ ประมาณตนการรู้จักตนเอง ให้เหมาะสม กับเวลา ที่เรียกว่ากาลเทศะ ให้เหมาะสมกับบุคคลให้เหมาะสมกับสถานที่ เป็นไปตามนั้น ถึงได้มาขบคิดว่า ชีวิตของคนเรา ไม่ว่าทำอะไรก็ตาม ถ้าตั้งอยู่ในความมีสติ ตั้งอยู่ในความระมัดระวัง มีการสำรวมระวังกายวาจาใจของเรา ก็จะเกิดความเดือดร้อนน้อยหน่อย เพราะคนเราเราไม่รู้ว่าเราเกิดมากี่ครั้ง เป็นยังไงบ้าง ก็อาจจะพลาดพลั้งในอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบัน เราก็อาจจะได้เคราะห์กรรมนั้นถึงแม้ว่าเราจะได้ระมัดระวังตนเองดีแล้วก็ตาม ดังเรื่องราวที่ ในอดีตนั้น ที่เคยเกิดขึ้น ในเรื่องของพระมหาชนก ที่ ทำไมนะ พระมหาชนกท่านถึงต้องเรือแตก ทำไม ท่านถึงต้องว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรตั้ง7 วัน 7 คืน ถึงมีคนมาช่วย เป็นเพราะ กรรมครั้งหนึ่งในอดีตชาติก่อนหน้านู้น ในครั้งนั้นท่านเกิดเป็นพระราชา และได้ไปสงสนานก็คือไปสรงน้ำอยู่ริมทะเล กับพระราชินี ก็อยู่ก็ใช้ชีวิตกันด้วยความสนุกสนานในตอนนั้น เผอิญในตอนนั้นมีสามเณรน้อยรูปหนึ่ง พายเรือโคลงเคลงมา อาจจะเป็นเพราะด้วยตัวเล็ก อาจจะเป็นเพราะโดยคลื่นด้วย ทำให้เรือโคลงเคลงโคลงเคลงมา และสามเณรท่านนั้นมีหน้าตาน่ารัก เป็นเด็กตัวเล็กๆน่ารักน่ารักกำลังพายเรือเข้ามา พระราชา ในตอนนั้น ก็นึกเอ็นดู นึกชื่นชอบเณร อยากจะเข้าไปหยอกล้อเณร ก็เลยกระทำการอะไรบางอย่าง วักน้ำหรือทำอะไรก็ไม่ทราบได้ ทำให้เกิดคลื่นไปกระทบกับเรือของสามเณรนั้น คลื่นกระทบไปไปมามา ทำให้สามเณรเรือโคลงเคงประคองตัวเองไม่อยู่ก็เรือคว่ำ พระราชาเห็นอย่างนั้นก็ตกใจ รีบเข้าไปประคองไปอุ้มเอาสามเณรนั้นขึ้นมา แล้วก็สั่งให้เสนาอำมาตย์ นำผ้าสบงจีวรมาเปลี่ยนให้ท่าน พร้อมทั้งได้กราบขอขมาในสิ่งที่ตนเองได้กระทำนั้น ถึงแม้ว่าสามเณรท่านจะไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร แต่ผลของกรรม ที่เคยได้กระทำต่อสามเณร ที่ผู้ถือได้ว่า เป็น พุทธชิโนรสคือเป็น หน่อเนื้อของพุทธางกูลหมายถึงว่า เป็นสมณะน้อยๆก็ส่งผล ทำให้พระโพธิสัตว์ก็คือพระบรมศาสดาของเราในอดีตชาติหรือพระโพธิสัตว์ ต้อง มีการเดินทางไปด้วยเรือและเรือแตก ต้องมีการว่ายน้ำอยู่ในกลางมหาสมุทรตั้ง500ชาติ อย่างนี้ถึงเป็นข้อคิดให้เราว่าการกระทำอะไรของเราก็แล้วแต่ แม้แต่จะไม่ได้ตั้งใจหรือทำไปด้วยความเพลิดเพลินด้วยความเอ็นดูก็ตาม ก็ต้องทำไปด้วยความระมัดระวัง แม้กระทั่ง สิ่งเล็กๆน้อยๆก็เพื่อไม่ให้เกิดกรรมนั้นเข้ามาตอบสนอง เหมือนอย่างพระเดชพระคุณ หลวงพ่อฤาษีก็คือพระราชพรหมยานวัดทัดสุง ท่านก็สอนบรรดาลูกศิษย์ท่านเสมอ สิ่งที่มีรูปภาพของพระพุทธเจ้า หรือตัวหนังสือที่เป็นพระธรรม ท่านก็ให้มีความระมัดระวัง อย่าเอาไปทิ้งอย่าไปทำลาย เพราะท่านเกรงว่าจะเกิดกรรมกับลูกศิษย์ท่านที่โดยไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ท่านให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง อันนี้ก็นำมาพูดสู่กันฟัง การดำเนินชีวิตของเราทุกคนก็ดำเนินไปด้วยความระมัดระวัง ดำเนินชีวิตไปด้วยความรอบคอบ อย่าประมาทเพลิดเพลินไป ใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบใช้ชีวิตด้วยความขยันขันแข็งเป็นสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านแนะนำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เสมอ และท่านยังได้สอนเราไปอีกว่า ชีวิตของคนเรานั้นมันมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเสมอ จะไปวันนี้พรุ่งนี้หรือจะไปเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นได้เสมอ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ บุญอันใดก็ตามกิริยาอันใดก็ตาม ที่ทำให้เกิดบุญที่ทำให้เกิดกุศล อันไหนเป็นสิ่งดีงามเราพึงกระทำได้ สิ่งใดที่จะพอช่วยเหลือ คนสัตว์หรือดวงจิตอื่นๆ สิ่งใดที่จะเกื้อกูลต่อบุคคลต่างๆ เกื้อกูลต่อสัตว์ เกื้อกูลต่อจิตวิญญาณอันไหนพอทำได้ เราก็ทำ แล้วอันไหนที่เราได้กระทบกระเทือนเกิดความเกิดโกรธเคืองขึ้น พอให้อภัยกันได้เราก็ให้อภัย ชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอน ยามมีชีวิตอยู่เราก็พยายามอยู่ด้วยความไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้ความคุ้มครองซึ่งกันและกัน ถือว่ามีการรักษาศีล มีการให้ซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันด้วยสรรพสิ่งสิ่งของ ช่วยเหลือกำลังกายกำลังใจ ที่เรียกว่าการให้ทาน มีการให้ทานรักษาศีล มีความเคารพ ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ คุณของพระพุทธเจ้านั้นมีมากมายมหาศาล เราก็คิดทบทวนของเราไป ถ้าเราต้องสิ้นชีวิตจากโลกมนุษย์นี้ไปเมื่อไร หรือต้องจากโลกมนุษย์นี้ไป เราขอตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อไปพระนิพพานท่านก็ให้คิดว่าอย่างนี้ ตอนนี้เรายังไม่ได้ ตอนนี้เรายังทำไม่ได้ เราก็พยายามที่จะกระทำสิ่งเหล่านี้ เพื่อประคับประคองชีวิตเราไป เกื้อกูลทั้งตนเอง เกื้อกูลทั้งบุคคลอื่น ในสิ่งที่เราจะพอทำได้ เพื่อเป็นน้ำเชื้อในการหล่อเลี้ยงจิตใจ ให้เรามีความสุขอยู่ได้ ขอ ให้ บทความอันนี้หรือสิ่งที่ได้กระทำอันนี้ เมื่อเกิดบุญกุศล ขอให้ทุกท่านได้ประสบกับความสำเร็จ ประสบกับความเจริญ มีสิ่งใดที่เป็นอุปสรรคขอให้มลายหายไป ให้สำเร็จ ดังใจหวังทุกประการ ทุกท่านทุกคนเทอญ